ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องภูผาชัยชาแนลนะคะ ค่ะคลิปนี้เราจะไป ซื้ออุปกรณ์อะไรให้ช่างอีกอาชัย
อุปกรณ์ที่จะซื้อวันนี้มี1ห้องน้ำส่วนกลาง แล้วก็อุปกรณ์ทำห้องน้ำของป้า นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นห้องน้ำที่ใช้เกี่ยวกับที่ทำโรงรถของเรา นะครับ ก็3อย่าง4กับของลุงพันธุ์ 4ส่วนนะครับ วันนี้ต้องวิ่งซื้อของสั่งของอย่างเดียวเลย นะครับ
เราไปสั่งที่ไหนกัน
ก็ที่สิริธรรมนะครับ สั่งของวันนี้
อ๋อ
ก็เยอะหน่อยนะครับ มันเป็นของที่ต้องใช้ระบบเป็นพวกข้อต่อเป็นเกลียวเป็นอะไรเงี้ยของเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ จะเอามาทำเป็นระบบน้ำนะครับ
คือเป็นสิ่งของที่มันจำเป็นทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช้ระบบน้ำ ใช่ใช่ของจำเป็นที่ต้องใช้เลยแหละ
ใน ขั้นตอนนะคะ ในขั้นตอนที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ใช่
ก็ถ้าขาดอุปกรณ์พวกนี้นะคะ งานก็ไม่เสร็จนะคะ
เล็กๆน้อยๆเลยแหละเราอย่าไปมองข้ามเล็กๆน้อยๆที่เราต้องใช้เลย ถ้าเราซื้อไม้มันก็จะทำงานได้เร็วขึ้น
เป็น ของที่จำเป็นที่ช่างต้องใช้แล้วจะทำให้งานเดินไวขึ้น
ครับ
เราก็ต้องวิ่ง ขาดเหลืออะไรเราก็ต้องวิ่งซื้อให้ทันช่างนะคะ
ครับ
ถ้าให้ช่างรอเนี่ยงานเราก็ไม่เดิน
งานไม่เดินเลยแหละ
เราก็ต้องรีบวิ่งซื้อ
เพราะว่าช่างเขาก็จะใช้ด้วยแหละ ของเล็กๆน้อยๆเนี่ยของที่ต้องใช้เลย
เราก็ใช้ช่างก็ใช้
ใช่ วันนี้ก็ต้องเลย เมื่อเช้าก็ไล่เช็คของกันนานหน่อยนะครับ เพราะว่าเช็คถึง3จุด หลักๆก็จะของป้าก็จะเป็นอุปกรณ์เล็กน้อยต้องไล่ทีละอย่างว่าขาดอะไรเหลือขาดอะไรบ้างอย่างเงี้ยต้องไปไล่ทีละจุด2จุดนะครับ 2จุด3จุดต้องค่อยๆไล่กัน แล้วก็ห้องน้ำส่วนกลางก็ขาดเล็กๆน้อยๆเช่นกัน พวกชิ้นเล็กๆน้อยๆนี่แหละที่เรามองข้ามไม่จำเป็นมันต้องใช้เลยแหละถ้ามันขาดพวกนี้มันก็ไม่สามารถที่จะทำงานให้มันเต็มรูปแบบได้ เลยต้องเร่งหาเร่งจัดขึ้นมานะครับ วันนี้ก็เลยไม่ได้ทำงาน วันนี้จริงๆวันนี้จะเป็นวันที่จะต้องยึดนั่งร้านขันชนกยึดนั่งร้านให้กับทางทีมช่างปั้น เพราะว่าจะได้ขึ้น เก็บรายละเอียดที่เศียร วันนี้เป็นวันที่ต้องเก็บรายละเอียดที่เศียรวันนี้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าประมาณวันหนึ่งก็น่าจะเสร็จ ทีนี้ป่านนี้มันเรารอไม้ขันชะนอกอยู่เดี๋ยว ให้บ่าวนุเอามาให้เอ้ยลุงเสือเอามาให้พอดีบ่าวนุไปธุระ นะครับ ก็เลยให้ลุงเสือเอาไม้ขันชะนอกมาแทน ถ้าขันชะนอกยึดแน่น แข็งแรงแน่นหนาแล้วเสร็จแล้วช่างก็จะขึ้นไปทำการประดับ นะครับ ตกแต่งส่วนบริเวณเศียรองค์ปู่นะครับ จากนั้นก็ ประดับเสร็จหมดแล้วก็จะรื้อเอาเหล็กคองออกนะครับ ตอนนี้ก็จะถึงสิริธรรมเดี๋ยวเราต้องเข้าไปเช็คของ
ถึงแล้วนะคะสิริธรรมนะคะต้องเข้าไปเช็คไปดูของนะคะ
ครับ วันนี้เยอะซื้อกระจิกกระจอยแต่ว่าเยอะมาก
อืม
ของที่ต้อง เร่งจัดเร่งซื้อเลย
อืม สงสัยว่าผ้าผืนนี้มันมาจากไหนนะเห็นคล้องคอดีจังเลย
ผ้าผืนนี้เห็นอยู่ที่ห้องเก็บของ
อืม
มีหลายผืนนะ พอดีก็เลยเอาจับมาก่อนผืนหนึ่งจริงๆมันเห็นอีกสองผืนยังไม่ได้ไปรื้อหาอยู่ในห้องเก็บของ
อืม อืม อืม
ที่น่าจะเป็นผ้าที่ FC ส่งมาหรือเปล่าที่อยู่ในห้องเก็บของเป็นลัง
อ๋อเห็นเห็นลุงแจกอยู่นะ
ใช่ผืนนั่นแหละก็เลยไปเห็นพอดีเมื่อวานผืนนี้มันอยู่ข้างบนก็เลยจับมาพันคอพอดี
อืม
มันเล็กไปนิดนึงยิงๆได้ผืนที่มันกว้างๆหน่อย
อืม
ผืนนี้มันหน้ามันแคบ
ก็เลยเหมือนบ่าวพม่าไปเลย
ลองเสนียงเนอะ
อืม
ไปลุยต่อ เนี่ยกระบะที่ลุงจิมว่าเอาไปให้แรกว่าลุงจิมว่าจะทำอ่างให้นิกกี้
อ๋อให้นิกกี้เล่น
เอาอย่างเงี้ยไปใส่น้ำให้นิกกี้นอนเล่นดีกว่าไม่ต้องไปทำเลย
อ๋อ อ่างกุชชี่
ใช่ให้นิกกี้เพราะนิกกี้ลงได้อยู่
<laughs> เออ
พยายามอยู่สามเจ้า ไปทีละเจ้าก่อน
ดูอุปกรณ์เพิ่มเติม ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุญาตจบคลิปช่องภูผาชัยชาแนลไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลและถุงทองจอมจ้าด้วยนะคะ ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ซีบัคทอนพัทเบต้าคูแคนทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มครีมทีพีสกินและเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะคะโปรขอบคุณที่รักกันโปรรักพี่เสียดายน้องนะคะทักไลน์แอดทีพีสกินออฟฟิเชียลหรือโทรที่เบอร์ 0927947526 นะคะ สั่งในนามช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลนะคะกราบขอบคุณ FC มาก ๆ ที่เมตตาสนับสนุนผลิตภัณฑ์นะคะ ก็เป็นกำลังใจกับลุงพลป้าแตนและช่วยชมคลิปไม่ข้ามด่านค่ะกราบสวัสดีค่ะ